เออ โอ้โหกะว่าไลฟ์20-30 นาทีคนโทรมาช่วงนี้ตลอดเลยเป็นยังไงพี่ ไม่ได้ปิดด้วย กะว่าไลฟ์แป๊บเดียวนะเลยไม่ได้ปิด <laughs> เอาใหม่พี่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวรอคำว่าเริ่มก่อนพี่โอ้โหมาสองคนละ โทษทีพี่โทษทีไม่ได้ปิดการโทรเข้านะครับ กะว่าไลฟ์แค่10-20 นาทีมีคนโทรมาเฉย แป๊บหนึ่งพี่แป๊บหนึ่งสองคนละไปหายไหนหมดพี่ตรงพี่ท็อป หายหมดเลยครับหายหมดเลย หยุดท้ายก่อนครับหยุดท้ายก่อนเดี๋ยวรอคนแป๊บหนึ่ง มาเปล่าคนจะมาเปล่า คนจะมาหรือเปล่านะคนจะมาหรือเปล่าครับ สองคนสองคนนะฮะโอ้โหหกเจ็ดแปดคนเมื่อกี้หายหมดเลย กะว่าไลฟ์แป๊บเดียวเลยไม่ได้ <coughs> ไม่ได้ปิดการโทรเข้านะ นะครับสองท่านละ เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บนึงพี่นะรอเพื่อนแป๊บนึงฮะเมื่อกี้ยังไม่มีคนถูกนะบอกไว้ก่อน เมื่อกี้ยังไม่มีคนถูกเลย เมื่อกี้ยังไม่มีคนถูกเลยเมื่อกี้เนี่ย นะครับรอคนสักครู่พี่นะจะมาหรือเปล่าไม่รู้นะคน สองคนนะสองคนนะ โอ้โหคนไม่มาแน่เลยพี่ดูทรงแล้วคนหายหมดเลย คนหายหมดเลยพี่ เออสองคน <laughs> สองคนเองเหรอ นะครับ2คนนะฮะตอนนี้นะ <laughs> พี่มนัสคนหายหมดเลยพี่มนัส3คน4คนครับมาแจกครับแจก ด่วนเลยด่วนเลย เดี๋ยวจะลงไลฟ์นะแจกเสร็จจะลงไลฟ์เลยนะครับ ด่วนเลยนะพี่นะด่วนเลยนะ4คนแล้วครับมาขอสัก5-6คนนะ5-6คนเดี๋ยวแจกเลยครับ มาครับมาแล้วนะ <laughs> มาแล้วครับมาครับมาแล้วเดี๋ยวจะแจกครับเดี๋ยวจะไปแล้ว นะครับเดี๋ยวแจกปุ๊บไปปั๊บเลยฮะ มาครับมา เอ้ยโอ้โหเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เห็นหรือเปล่าเมื่อกี้เนี่ย <laughs> แวบๆให้ดูนะฮะแวบๆให้ดูนะคำตอบแวบๆให้ดูนะ4คนครับมาครับอีก2คนพี่ พี่มนัสบอกเกือบแล้วเกือบแล้ว <laughs> เกือบแล้วพี่ เกือบไม่เห็นแล้วนะเกือบไม่เห็นแล้วนะโอ้โห รู้ไข่ตุ๋นบอกรู้รู้ทายนะเดี๋ยวทายเดี๋ยวรอคนแป๊บนึงนะ รู้ว่าไม่เคยเห็นได้ของแจกเขาทีรู้นะฮะไข่ตุ๋นเนี่ย นะครับรู้แต่ไม่เคยได้ของแจกเขาทีรู้ตลอดเลยเราทายมันถูกหน่อยนะทายมันถูกหน่อย ทายมันถูกหน่อยจะได้ของแจกเขานะ แจกมา 2-3 วันไม่เคยได้เขาเลยนะเราเนี่ย กระถอนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอก่อน3คน โอ้โห3คนเครื่องนี้ก็1แล้วเนี่ยเท่ากับเหลือ2คนเอง มีไหมเนี่ยมีไหม นะครับมีไหมครับ2คน2คนจะแจกนี่ก็กระไรอยู่นะพี่นะ <laughs> 4คนละมาเร็วนะเร็วนะของแจกนะครับของแจกนะ ของแจกนะของแจกนะวันนี้นะของแจกนะ มาแจกแล้วก็ไปนะ5คนแล้วครับมานะ5คนแล้วครับมาครับ นะครับ5คนนะฮะ มา คำว่าเริ่มปุ๊บสตาร์ทเลยนะพี่นะทายชื่อผลไม้นะรอคำว่าเริ่มขึ้นก่อน นะครับ คำว่าเริ่มขึ้นปุ๊บสตาร์ทเลยพี่มาทายชื่อผลไม้มาครับ เดี๋ยวคนโทรมาอีกเดี๋ยวอดอีกนะพี่นะ <laughs> ทายชื่อผลไม้มาครับ ทายชื่อผลไม้มันเลยนะครับ5 คนละ5 คนแจกตอนนี้แหละ เครียดรอแล้วพี่เครียดรอแล้ว ทายชื่อผลไม้มาเลยครับทายชื่อผลไม้มาเลยครับผม นะฮะกระท้อนไม่ใช่นะฮะ สาลี่กล้วยไม่ใช่นะครับเงาะไม่ใช่นะฮะมะไฟไม่ใช่นะครับแตงโมไม่ใช่นะครับ มะยมชิดทุเรียนนะกันหนำเลยนะ2 คนนะฮะพี่ท็อปมาแล้วมะม่วงไม่ใช่ครับโทษทีเมื่อกี้พี่เนี้ยไลฟ์หลุดด้วยคนโทรมาครับเมื่อกี้เนี้ย มะปางไม่ใช่ครับนะฮะ มะปางไม่ใช่ครับ อะไรมะพร้าวไม่ใช่นะครับ มะปางไม่ใช่นะฮะตุนนะฮะ มะขามป้อมไม่ใช่ครับมะยมไม่ใช่นะกล้วยไม่ใช่นะฮะ ลำไยมะกอกขนุนไม่ใช่นะครับ3 คนเอากระหน่ำกันมาเลย นะครับ กระหน่ำกันมาเลยครับกระหน่ำกันมาเลยครับ นะฮะไอ้ยา นะฮะหยุดทายครับหยุดเลยครับหยุดก่อนนะครับหยุดก่อนนะครับหยุดก่อนครับหยุดนะฮะมีคนถูกแล้วนะฮะ นะครับหยุดก่อนครับนะฮะ คำว่าหยุดขึ้นแล้วนะฮะ ปราบเขาให้นะครับ <laughs> วันนี้ดวงมันมานะพี่นะวันนี้ดวงมันมานะส้มโอนะครับ นะฮะส้มโอ <laughs> ส้มไม่ใช่พี่ ถูกแล้วไอ้ตุ่นนะส้มโอนะส้มโอนะครับ <laughs> โอ้โหวันนี้ได้ของแจกกับเขาสักทีนะวันนี้นะส้มโอนะเอาไปลุ้นเองข้างในนะครับ วันนี้ไข่ตุ๋นได้นะฮะ โอ้โหนะ2-3 วันมาไม่เคยได้นะ นะครับส้มโอนะจัดไปครับนะฮะมารับพระแล้วก็มาจ่ายตังค์เลยนะมาจ่ายองค์นี้ด้วยนะ โอเคนะครับ นะฮะวันนี้เดี๋ยวผมคงลงไลฟ์ก่อนนะพี่นะเดี๋ยวนอก พรุ่งนี้คงไม่ได้ไลฟ์นะพี่นะเดี๋ยวผมจะแจ้งนะครับผมจะลงคลิปก่อน ลงคลิปหา FC ก่อนนะพี่นะ โดนกินตับ <laughs> มันเช่าผ้าผมไปหลายองค์แล้วพี่ให้มันหน่อยนะฮะให้มันหน่อย <laughs> วันนี้มันตอบถูกเฉยเลยนะ ทุกวันตอบไม่เคยถูกนะพี่นะ นะเดี๋ยวผมจะลง เห็นหน้าเห็นตาก่อน แป๊บนึงนะพี่นะ เดี๋ยวผมจะลงคลิปก่อนนะพี่นะช่วงนี้นะลงคลิปพวกพระพวกอะไรนะฮะก็สอบถามมาก็ได้นะคลิปที่ผมลงนะครับ ก็สอบถามมาก็ได้นะฮะช่วงนี้จะลงคลิปก่อนนะครับ ก็เดี๋ยว รอจนฝ่าพระ โอเคครับนะครับพี่มนัสขอบคุณมากพี่ ลงคลิปแล้วก็รอจนฝ่าพระจะมา 4-5 วันนะพระเลี่ยมทองนะเดี๋ยวมา เล่นกันกินตับกันแต่ก็ลงคลิปเรื่อยๆด้วยแหละเดี๋ยวหา FC ก่อนพี่ หา FC เยอะๆก่อนนะของผม FC ยังน้อยอยู่นะครับ ยังน้อยอยู่นะตอนนี้นะ ครับ โอเคนะวันนี้นะสวัสดีนะครับฝากติดตามด้วยนะเดี๋ยวมีแจกทุกไลฟ์ วันที่16อย่าลืมนะแต่ผมจะลงคลิปประมาณวันที่15นะครับวันที่16นะฮะแจกเนื้อเงินเลยนะ ครับวันที่16นี้แจกเนื้อเงินนะเอาให้ลั่นกันไปเลยนะครับ เอาให้ลั่นกันไปเลยนะพี่นะแจกเนื้อเงินนะฮะ น่าจะแจกสัก 2-3 รางวัลนะฝันดีนะพี่นะ แจก 2-3 รางวัลนะ16นี้นะครับรางวัลที่1น่าจะเป็นเนื้อเงินนะครับ นะฮะอย่าละพลาดนะพี่นะอย่าพลาดกันนะครับ ฮะฝันดีทุกท่านนะครับฝันดีนะครับ